มีใครเอาไปเลยวะพี่
โอเคครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับกับเกม Rust นะครับใน Raid from live นะครับวันนี้เราจะทำการไป raid บ้านหลังใหญ่กันนะครับเอ้ยเอาโลเกตมายัดไอ้นี่ดิ
ตัวว่ามั่ง
ยัด
100เดี๋ยวเอาให้
เอามายัดฮอหน่อยยัดฮอหน่อย เราจะไป raid
เข้าฮอก็ยังหล่อ
ไอ้ตองอ่ะไอ้ตองมึงใส่เป็นแว่ตอร์ปิโดอ่ะ
ใส่เป็นเคยดูอยู่แต่ไอ เคยเห็น
200น่าจะพอ
เดี๋ยวค่อยถามก็ได้เดี๋ยวค่อยถามก็ได้เป็นยังไง
อยากใส่ให้มันเยอะกว่านี้ว่ะ มีอีกป่ะ
ผมมีแค่2หลอด
โอเคนะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับอยู่กับผม Yik Aloha นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบอกเลยว่า Happy New Year นะครับผมจริงๆคลิปนี้เป็นคลิปในปีที่แล้วนะครับผมในเดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงสักทีนะครับผมเป็น Raid from live นะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงหวังสิ่งใดขอให้สมหวังสิ่งนั้นและขอให้ปี 2022 เนี่ยเป็นปีที่มีความสุขมากๆกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะปีที่แล้วเราก็เจอกับปัญหามากมายกันนะครับทุกคนเลยนะครับผมใครที่มีชีวิตที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับส่วนใครที่เจอแต่เรื่องแย่ๆมาก็ขอให้ชีวิตกลับร้ายกลายเป็นดีนะครับผมขอให้อวยพรทุกคนเลยนะครับโอเคเหตุการณ์ในนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่เราเล่นกันในเซิร์ฟคูณ1นะครับผมเซิร์ฟธรรมดานะครับแล้วก็เราเนี่ยกำลังจะเทเซิร์ฟนะครับเลยช่วยกันฟาร์มลูกบ้องให้ครบ100ลูกเลยครับเพื่อที่จะไประเบิดบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งนะครับที่อยู่ในโซนเขียวนะครับผมซึ่งให้พี่เบนซ์เนี่ยไปบินดูมาแล้วนะครับแล้วก็ออนไลน์ด้วยนะครับผมเหตุการณ์จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรับชมได้ในวิดีโอนี้เลยนะครับผมโอเครับชมกันเลย
พี่อย่าตกพี่ฮอตกพี่
โอเคโอเค
เล็ก หอเล็กเรือ
ชิดหน่อยชิดหน่อย
big raid big raid อย่าไหลนะอย่าไหลลงไปนะ
เดี๋ยวผมยิงบ้องไฮกับบ้องไฟแล้วกันนะ
เสียลืมทำกรอบป่องใช่ไหม ใช่ไหมเสีย
ไม่เลยหลังนี้ไม่ได้หลังนี้เลยหลังนี้
มันไปมึงลืมทำกรอบป่องใช่ไหม
เอ้ยเสียไม่ได้อยู่ในตี้ทำไมกูไม่เห็นตี้ไม่เห็นมันนะ
ไอ้ฟักกิ้งรู้ป่ะพี่
ยืนอยู่หน้า
มันชื่อวักกิ้งรูมไงพี่เบสไปกับมันบ่อย
มันไม่ได้ไปก่อนเหรอ
เดี๋ยวมันก็ฆ่าตัวตายไปเกิดนู่นแล้วก็ยิงตอร์ปิโดไง ที่นั่นมีปืนไม่ได้เสียมต้องเคลียร์บอทนะ
นี่ผมก็ไปครบแล้วไงเมื่อกี้ลองสั่งนะ
โอเคโอเคโอเค เราจอดตรงไหนดีวะไอ้เหี้ย
พี่อีกบ้านอาจจะไม่ได้สูงนะ
ไอตอนนี้เนี่ยก็ปล่อยให้เสียมันทำเล่นแบบปกติแหละ
เราอยู่บนเนินอยู่แล้วเราอยู่บนเนินอยู่แล้ว
เราสร้างยิงกับมันใช่ป่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมายิงกับพวกเราข้างบน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แต่หลังนี้ก็น่าเลทนะ ไอ้แซม ไม่ยิงกูเหรอ
แม็กหมดป่ะ
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดไปเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เอาปืนลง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 ทุกคนเอาปืนลง
กลัวมันมาเดินฟาร์มแล้วมันเห็นว่าไอ้เหี้ย
ถ่ายโอเบสไม่ได้พี่
เออช่างมัน
ไม่ต้องอ่ะ
เดฟลองดิ้งหลุดออกไป
พี่อ่านโอเบสไม่ได้พี่
เดินไม่
เนี่ยพี่อัดการ์ดจอเนี่ยเอาการ์ดจออัด
ทำไม่ได้น้องอัดไม่ได้แม่งเหลือ10อ่ะเมื่อกี้
เหลือ10
แค่ไม่ต้องอัดเอเวตอนนี้ก็วิ่ง20เนี่ย
บ้านมันอยู่ตรงนู้นแล้วเราลงไปอย่างนี้ดีกว่า
ตอนหลังเอาไงได้ดิ
บาดให้แล้วเขาบาดให้แล้ว
ลงนี่เลยป่ะตรงเนี้ยโล่งๆเนี่ยแล้ววิ่งไปป่ะเดี๋ยวไง
ไหนบ้านมันอยู่ไหนผม
บ้านอยู่นู่นอยู่นู่นเลย
มีสองอัน
ปั๊มไปไหนปั๊มไปไหน
เอาเลยจอดเลย
มันอยู่ฝั่งนู่นเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
วางเตียงไว้ด้วย
ลงสัก19
ไปจอด fishing ไหมจอด fishing เลยป่ะ
เออไปวิ่งปลอดภัยปลอดภัย
เออ
บ้านอยู่J20เหรอ
ใช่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 
ช็อปอ่ะ
โอเค
shop เลยเหรอบ้านอยู่ shop เลยเหรอ
ไอ้เหี้ยมีเด็กว่ะไอ้เหี้ยมีเด็กว่ะมีเด็กว่ะมีเด็กว่ะเอาไงดีวะ
จอดข้างบนเนี่ยจอดข้างล่างเลยต้องวิ่ง
มันเห็นเราน่ะมันเห็นเราน่ะ
มันมองแล้ว
มันเห็นเราได้ไอ้เหี้ยเราเกตออกนะเราเกตออกเราเกตออกไม่รู้ว่ะไม่รู้ใช่วันเปล่า
โลเกตออกเลย
ไปไปไปรีบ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 
พี่แล้วถ้าเด็กมาฟังแกมาซื้อเรือมัน
ไม่ได้เอาเตียงมาด้วยว่าลืมไม่ใช่
พอไม่เป็นไรเสียบเลย
ตัวว่างเอานี่ไปดิเอายาไหมใครจะเอายาไหม
มันเอา double ยิงเราตายหมด
โอเคถ้างั้นอ่ะ
ยิงตายหมดตี
มันเก็บไอเคยิงดูนมนม
เดี๋ยวไอ้เคหมดตีเลยนี่
ทำไมมันเข้ามาเยอะจังวะ
มันจะเห็นเราบอกว่ากูเป็นรายงานด้วยไอ้เหี้ย
รถยูออน
ขนาดบ้านหอมัน ต้องไปทำข้างหน้าหอมันแต่จะโดนหอมันกดหรือเปล่านี่แหละปัญหาเลย
ถ้าเราโดนหอมันกดนี่ยากไงเนี่ย
ใช่
เราก็อยู่ตรงกลางเลย
มันยิงจากข้างบนได้นะ
อยู่ตรงกลางก็ชิบหายเลย
ไม่เราก็ raid ก็ได้นะพี่
ทำไมมีหลายหอจังอะ
raid หอมันอะนะ
เออ raid หอน่ะเป็นบ้านเทียมเราเนี่ย
มันจะล็อกทุกประตูวะคิดว่าไง
น่าจะมีประตูมั้ง
ไม่รู้ผมกลัวมันจะประตูเยอะเลย
เปลืองของว่ะ
ใช่ใช่
ถ้าไม่ต้องสร้างไหม
ถ้า raid ฐานได้ raid ออกเลย
โอ้โหปืนโคตรเยอะเลย
เสียไปเลยก็ได้นะเสียไอ้ขนของอยู่ดีกว่า
โอ้ย
เนี่ยตรงเนี้ยหน้าเราอ่ะ
หอเลยเหรอ
เออ
เผาอยู่ด้วยวะตรงนี้
เอาเร็วเร็วเลยเออสร้างเลยสร้างเลยสร้างเลย
แต่โอ้ยมันอยู่ออนไลน์ด้วย
ตกใจหมดเลยมันอยู่
ใครพูดอะไรวะใครพูดอะไรวะ
คนไทยเว้ยคนไทยเว้ย
คนไทยเหรอ
ใครพูดอะไรวะ
เชี่ยหลังเชี่ยหลัง
เนี่ยมันพูดอยู่ข้างล่างเนี่ยใช่ปะ
ไอ้ทำแง่งป้อมปืนก่อนดิทำแง่งป้อมปืนก่อนล้น
เนี่ยใครก็ไม่รู้อ่ะยิงไหม
ไปถอยหน่อย
อย่าเพิ่งอย่ามาดูตัว
มีเก็บเสียงก็ยิงมีเก็บเสียงก็ยิง
วางป้อมปืนวางป้อมปืนพี่ไหนข้างหน้าด้วยข้างหน้าด้วย
อันนี้ผมทำผิดว่ะเดี๋ยวต้อง
เอาออกดิตีออกดิ
ตีไม่ได้ไม่ของตี
เขาก่อนแล้วกันน้องเขาก่อนกัน
เดี๋ยวก่อนให้เดี๋ยวให้เสียก่อนดิ
เอ๊ะถอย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 
และแผนที่เราวางไว้นะครับคือให้เสี่ยเนี่ยไปเอาตอร์ปิโดในยิงถล่มบ้านมันก่อนนะครับผม โดยที่ให้เสี่ยเนี่ยไปสร้างบ้านไว้แล้วนะครับแถวAbandoned Military Base นะครับก็คือ map ไม่ใช่ map แต่เป็นเมืองที่เอาไว้ยิงตอร์ปิโดนั่นเองนะครับยิง missile นะครับผมคือเราได้ฟาร์ม missile กันมาตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่วันแรกเนี่ยประมาณ 30 กว่าลูกเลยนะครับทุกคน missile แต่จริงๆมันยิงได้ไม่หมดหรอกครับผมนะนั่นคือแผนเรานะครับโดยที่ให้เสี่ยเนี่ยไปยิงนะครับผม
ครับตัว เอ้ย
ไอเสียพี่เชียร์เลยเสียพี่เชียร์เตียงให้ละเตียงให้ละ
อะไรพี่
ต้องวางกล่อง
วางกล่องวางกล่อง
วางกล่องให้เสียวางกล่องให้เสีย
คนไทยอยู่เนี่ยคนไทยเนี่ยกระโดดอยู่
คนไทยเหรอวะไอ้เหี้ย
รู้ว่ามันพูด
พวกมันนี่ฮามันฮาไม่ออกนะพวก
เออ
ยืนดูเราเนี่ย
คนไทยหาเลย คนอันนี้
ไปดูดีๆนะ
แล้วก็ข้างบน
ไว้เฮ้เฮ้
ไป
บ้านไม่อยู่ในน้ำด้วย
โอ้โห
เดี๋ยวคนเหยียบทุกคนเหยียบทุกคนเหยียบทุกคนเหยียบลงไปลงไปลงไป
พี่ทำฉันยิงให้
ไปอยู่ล่างเลยครับไปอยู่ล่างเลย
รู้ข้างบนอีกอ่ะ
วางของยังเสีย วางกล่องยัง
เฮ้ยไม่มีใครวางกล่องให้ผม
เอ้ยไม่มีวางกล่องเลยเหรอหรือไม่ทำมา
ผมฆ่าตัวตายพี่เก็บศพในตัวผม
เออไปยิงเลยนะไปยิงตอร์ปิโดเลย
ไม่มีใครเอากล่องมาเลยเหรอ
รอผมก่อนพี่รีบสร้างบ้าน
ได้ชั้นหนึ่งอ่ะวินหมดแล้ว
เฮ้ยกล่องหมดกล่องหมดฮัลโหล
ไม่มีกล่องไม่มีกล่อง
ไม่มีกล่องไม่มีกล่องไม่มีอะไรเลย
มึงเอาไม้มาลงมาครับคนหนึ่งใครว่างอ่ะ
ได้แบบรู้มันรู้
ไม่ได้ต่อทีเดียว
กูพี่ได้กล่องเดียวไหมหมด
มันอัพบ้านใหญ่เลยเฮีย
พี่ยิงแล้วพี่ยิงแล้ว
ยิงเลยเปล่าบ้องเอาบ้องเปิดเลยวะ
พอเราระเบิดแล้วนะ
ไม่รอผมไม่รอผมตอร์ปิโด
เออตอร์ปิโดยิงเลยเสีย
เดี๋ยวพี่ทำโพสเดี๋ยวพี่ทำโพสเดี๋ยวผมทำโพสเองนะไปเลย พี่เดียวเสร็จเลย
เอาพี่เบนแตก
ค้างโอ้ยพี่ชุบได้นะ
เดินมาเดินมา
ค้างเนี่ยเมื่อกี้
มาเล่นบ้านเราก็ได้
เล่นตรงบ้านเราเล่นตรงบ้านเราดีกว่า
เออแตก
ตายตายตายบนลูกแตก เบนเก็บปืนเบนเก็บปืน เบนเก็บปืน
เล่นบ้าน
เฮ้ยปืนหน้ายังไม่กดเลยปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
พี่ตายปิดก่อนปิดก่อน
ไม้หมดแล้วเนี่ย
อ้าวเชี่ยแล้วโอ้โห
กด
ไอ้เหี้ยผมตาย
โดนอะไรอ่ะ
เอ้า
เปิดแล้วบอกเปิดแล้วบอก
คนอะไรแม่ง
ให้เปิดแล้วบอก
ว้าผมว่าไง
เลทแล้วเนี่ย
จอดแล้วไม่ทันแล้วไอ้เหี้ย
เปิดยังพี่เบส
ไปเลยไปเลยไปเลย
กดแล้วกดแล้วกดแล้วยิงเลย
เสียมันเอาตอร์ปิโดไม่ได้แล้วเหรอ
ตอร์ปิโดยังงานทิ้งไปเลยไม่เป็นไรทิ้งไปเลย
พี่ผมไปตัดไม้ต้นก่อนนะข้างบนมันเสร็จ
เออ
ยิงก่อน มันยิงแล้วแหละ
ตายเลย
เหี้ยกูยังไม่ได้เก็บของเลย ต้องวางแผงปิดตรงนี้
ขึ้นรูปแล้วมันจะขึ้นรูป
ยิงบ้องอยู่คนเดียว
ด้านผมเนี่ย
ออกก่อน
ดูบ้านดูบ้านนี่ด้วยนะบ้าน
หายไปไหน ลงไปอัพบ้านนะมั้งมันมีตัว
แตกยังวะกูไม่เห็นเนี่ย
แตกแล้วพี่แตกลงไปแตกแล้ว มันอยู่มันอยู่มันอยู่ฉันยิงฉันยิงตัวสองนัด ตายตายตาย
ตายตายตาย
ตัวนึงอีกตัวเลยตัวนึงอีกตัวนึง ตัวนึงอยู่ตรงนั้นน่ะพี่
ยิงบ้องอยู่คนเดียวนะไอ้เหี้ยตอนนี้
จะต้องยิงเราไปดูยัง
ไปโดนเสียแล้วพี่
ลงกลับบ้านเลยพี่ตัดไม้ให้ลงกลับบ้านเลยไปครบเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ได้ว่ะเย้
อยู่ทางขวาไม่อยู่ทางขวา
ใครฆ่ามึงไงเสียคนไทยเปล่าไอ้เหี้ย
ไม่ใช่คนไทยพี่มันมีคนมายิงอยู่ตรงนั้นน่ะบ้านตรงบ้านใหญ่ตรงนั้นเลย
มีบ้านแคมป์มีนะบ้านแคมป์มีนะบ้านแคมป์มีนะบ้านอะไรหอ
หอสูงเหรอ
หอซ้าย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 
โดนคนโดน
เขาปลูกนี่เหรอ
มันมีสองหอด้วย ยิงเรา
เนี่ยยิงไปเรื่อยอ่ะยิงไปทะลวงไปเลยพังไอ้เหี้ยเชื่อกู
เข้าหัว ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย บนหอนะหอยังไม่ตาย
บนหอตายบนหอตายเฮ้ยไม่ตาย
เสียมาช่วยพี่บ้องเสียมาช่วยพี่บ้อง
บวกเหล็กบวกเหล็ก บวกเหล็ก
เซฟเอาบ้องไว้ไหนอะเซฟ
ในตัวผม
เซฟยิงไงเซฟมึงยิงไงมึงยิงคนเลยบ้องเอง
โลนะ ไป
ไปหินแล้วหินนะ
ให้ผมยิงกับพี่ใช่ไหม
เออ
พี่เอา
ไปเติมเพื่อนเลย
ฮะ
ไปเติมเพื่อนเลย
ตอร์ปิโดยิงเนี่ย
มันยิงไม่ได้พี่
โดจบแล้ว
เราไปโดเสีย
เอ้า
ไม่ไรไม่ไรเลทเลย
มีไม้ทำกล่อง
มีว่าปืนนะผมยิงว่าปืนให้ก่อน
จับไปยิงข้างล่างที่หายเนี่ยเอ้ยมันวิ่งเห็นปะ
ตาย
สวยสวยสวย
ไม้ทำกล่องอยู่ไหน
เข้าปืนข้างล่างมีวะพี่
น่าจะมีนะ
เข้าปืนข้างบนยิงเราได้เหรอพี่
ยิงไม่ถึงเรามาถ้าลงไปข้างล่าง
งั้นพี่ฝากเก็บของในบ้านด้วย
โยนไปเลยพี่โยนไปเลยโยน
ไม่เอายิงทะลวงกับพี่เลยแล้วกัน
เออ
โยนไม้เหลือปะไม้เหลือปะ
น่าจะเหลือน่าจะเหลือ
บวกเต็มที่ cover ให้ดีทำให้ดีที่สุด
จะได้ไม่ได้ไปบอ
เว้นเป็นไร
โดน
ได้ตอร์ปิโดว่ะอยากเห็นเหมือนกันว่ะ มันเอาตอร์ปิโดนั้นไปยิงบ้านเราเปล่าไอ้เหี้ย
วินลุกเสร็จแล้วนะวิน
วินลุกเสร็จแล้วขึ้นมาเล่นขึ้นมาเล่น
ต้องปรุงยา
ยิงไปยิงไปยิงไป
ยิงไปให้หมดเลยมันยิงไปให้หมดไม่ต้องเข้าไปหายิงไปให้หมด
อยู่ห้องนั้น โดนน่าจะตายนะน่าจะตาย
ดึงพี่เจนายดึงพี่เจนาย
วินข้างบนพี่ไม่ได้ทำประตูนะดูดีนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้
เดี๋ยวกูระเบิดกำแพงก่อนดีกว่าเดี๋ยวกูระเบิดกำแพงก่อน
ไม่เดี๋ยวเอง
พี่เบนซ์เอา C4 พี่เบนซ์เอา C4 ไป
ยิงไปก่อนยิงไปก่อน
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเอา C4 ไประเบิดกำแพงก่อน
อะไรบ้าง
ไอเสียยิงลงสูงไอเสียมันไม่ โดนข้างในอ่ะ
เอ้า
ดูบ้องไฮไหมบ้องไฮยัดไปเตียงแม่งอยู่ข้างล่าง
ยิงเตียงยิงอะไรเจอเตียงยิงให้หมดเลย เอาบ้องไฟอัดไปในบ้านอะไรก็ได้นะมีปะ เออทะลวงไปเรื่อยพอ เอาไฟอัดเข้าไปเลยเอาไฟอัดเข้าเอาอัดเข้าไปคนนึง
เข้าไปตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่พี่ยิงอยู่อ่ะ
ได้
เตียงมันอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เป่ามันบังว่ะ
เนี่ยมุมพี่เนี่ย มองเห็นหมดเลย
มุมที่จะไหนอะทางซ้ายใช่ปะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ตรงไหนตรงไหน
แต่ขวางไงขวางไงขวาง
ได้
เอาบ้องไฟอัดตรงนี้ก่อนดิเอาบ้องไฟอัดตรงกำแพงก่อนได้ปะให้เอา C4 มาที่โยน C4 มาที่โยน C4 มาโยน C4 มา
จะเป็นเอาไป
เดี๋ยวพี่เจนได้อยู่ไหนพี่เดี๋ยวป้อมปืนข้างบนนะ
ป้อมปืนอยู่ข้าง
โดนคน
ต่อได้เลยพี่ทำตั้งไฟไว้
ตัดไม้กันบอกมาตัดไม้
พี่เบน
โดนอีก
เมื่อกี้เห็นพี่เบนอยู่อ่ะ
โยน C4 ไปยังเฮ้ยไอ้เอา C4 ไปยังพี่เบน
ได้แล้วรอไฟ
โดนอีกโดนป้อมปืนไฟหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย โดนไหลซับเลยอ่ะ
พี่เข้านี้ได้นะพี่ยิงป้อมปืนก่อนพี่ยิงป้อมปืนทิ้ง แตก เข้า
ข้างบนมันยิงได้ปะยิงไม่โดนใช่ไหมข้างบนอ่ะ
ยิงไม่โดนนะ
อยู่ตามแล้ว
เอาพี่หมดแล้วมันเฮ้ยมันจะยิง
ใครวิ่งอยู่น่ะ เอ้า
แตก
ตายเลยเสียกู
ไหนวะไอ้เสีย
ในห้องยิง
เอาเห็นละ
มาเปิดประตูไปยิงพี่เต็ม
อุ้ยใครยิง
เอ้า เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่เห็นพี่ไม่เห็น
มืดเลย
โดนนะมันจะเปิด
รถแตกปะ
ไม่แตกไม่แตกแตก
มันอยู่ชั้นยิงนั้นวางบนอ่ะ
ใช่น้องมองไม่เห็นนะพี่ตรงนั้น
กูรอนโผล่อยู่
โอ้ยคมจ้า ตาย
เต็มตายปะ
อุ้ยตายเหมือนกันว่ะโดนป้อมปืนยิงไอ้เหี้ยป้อมปืนอยู่บนหัว
ล้ม
ป้อมปืนอยู่บนหัวเลย บนหัวประตูอ่ะบนหัวเข้าประตูเลย
ไปหลังมันยิงมานะ
ไม่พี่ยิง
พี่น้องโดนมันยิงข้างล่างให้หรอพี่
เออลงมาเล่นได้ปะ ลองมาซิลบ้านเนี่ย
ให้ไม่ต้องลงมา
ไอ้โรนพี่ยิงไปแล้วโรนระวัง อารมณ์ถึงไหนโรนอยู่ไหนตอนนี้
ผมอยู่ข้างล่างแล้ว
โอ้ยเหี้ย
น่าห้องบิวแล้วตรงนี้น่าห้องบิวแล้วตรงผมอ่ะ
ยิงโคตรเจ็บ
มันปิดอยู่ประตูไฮอ่ะ
ต้องยิงที่ตัวบนก่อนไอ้เหี้ย แตกตัวบนแตกขึ้นไปเอาของได้ไหม
สวย
ขึ้นไปเอาของได้ปะขึ้นไปเอาของได้ปะมีบันไดปะ เอาลงมีบันไดป่ะล้น
มี
เอาไปเก็บของก่อนไปเก็บของบนมันก่อน
บนไหนวะ
ให้พี่เข้าพี่ดันเข้าไปนะพี่จะไปยิงข้างในให้
บนไหนบนไหนบนไหน
บนไหน
บนชั้นยิงชั้นยิงชั้นยิง
ประตูม่วง
เฮ้ยมันปิดประตูแล้วเนี่ยมันปิดประตูแล้วเดี๋ยว
ตลาดแดงสีม่วง ตาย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 
เฮ้ย
อะไรโดนอะไร
ใครยิงหัวผมไม่รู้ข้างในจะข้างบนนะ
ผมปืนยิงกูโดนปืนยิงกูตาย
ให้พี่ยิงไหนให้พี่ยิงไหนให้พี่ยิงไหนล้น
พี่
ยิงตรงประตูอ่ะประตู
นี่คนที่บอกว่าฟาร์มของอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
นี่คือคนที่เขาบอกว่าฟาร์มของอ่ะ
ฟาร์มของอะไรวะ
คนนี้
อ๋อ
ที่ว่าฟาร์มของ
อ๋อ
ใครอยู่ในบ้าน
พี่ผม
ยิงพ่อปืนข้างบนได้ปะข้างบนสุดอ่ะ
ใครน็อกวะ
ผม ออกไปดีกว่า
โอ้เดี๋ยวมาปืนกู
ยาหมดแล้วเนี่ย
เกี่ยวว่าปืนข้างบนสุดได้ปะ
ไอเซฟเคลียร์ปืนข้างบนไอเซฟ
ข้างบนฝั่งบ้านเราอ่ะ
โดน
แม่งเอ้ยเล่นไม่ได้
ยิงไปให้หมดเลยดีกว่าไอ้เหี้ย
วางไม่ฝั่งเลย
พวกเรา
ตาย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 
โดน
ไปเก็บไม้ป้องไปอ่ะ
เอาบ้องไฟต่อได้ไหมในบ้านอ่ะ
เฮ้ยใส่ใน
ลูกบ้องกูจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เปิดแพงก่อนนี่ลูกบ้องเหลือป่ะเสี่ย
เหลือ
ลูกบ้องอะไรพี่ลูกบ้องธรรมดา
เออพี่จะเปิดแพงดีกว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่ง
อยู่ในบ้านมันพี่อยู่ในนี่พี่อยู่ในบ้านมัน
อัดเข้าไปต่ออัดเข้าไปต่อทะลวงต่อทะลวงทะลวง
พี่มันไม่ได้อยู่บนบ้านนะพี่
เออ
พี่หญิงเห็นว่าปืนอันนั้นปะอันนั้นน่ะ
อะไรวะ
อันบนนี้
ไหนวะ ข้างบนเหรอ
ขวามือ
ข้างบนเหรอ ไอเซฟบ้องไฮหมดยัง มันต้องยิงข้างบนเซฟ
พี่อุ้ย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 
ตอนนี้ฟังนะมันไม่ได้อยู่ในบ้านกันแล้ว
เออ ระเบิดเหล็กออกก่อนระเบิดเหล็กก่อนจะได้เดินง่ายๆเฮีย ให้มันโดดลงมาโดดลงมาโดดลงมา
ยิงมาปืนใช่ไหม
ใช่ใช่ยิงปืน เสียยิงเหล็กก่อนยิงเหล็กก่อน
ไอ้ตามพี่ถึงห้องวิวแล้ว
พี่ไปโดดไปตัวพี่โดดไปตัวนึง
บอยบอย
เจ็บแล้วพี่ผมโดนยิงนัดนึงอ่ะเมื่อกี้
พี่อยู่น้องบิวพี่อยู่น้องบิว
ระวังลองอย่าขวางอย่าขวาง เฮียจะหมดแล้วอ่ะไม่พอเนี่ยพี่เพนถึงบิวเลยใช่ปะ
โอเค
ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปอยู่ข้างบนเลยเผื่อนะบอยตายยังไม่มีคนโค้ง
พอ
แตกแล้วพี่แตกแล้วแตกแล้วป้าปืนแตก
ไปดัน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 เสียมียาป่ะเสีย
นี่พี่ห้องนี้ห้องบิวพี่อีก
ไหน
ห้องตรงผมเข้ามาเดินมา
ห้องไงห้องไงห้องไง
ประตูไฮประตู
ถอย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 
อย่าเพิ่ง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 
ถอยดิถอย
อยู่ข้างบนน่ะ
ระวังมันลงมายิงระวังมันลงมายิงไอ้เหี้ย
อะไรนะ
ไปยิงว่าปืนข้างบนได้ปะ
นะ
เฮ้ยบิวไม่ล็อกไอ้เหี้ยบิวไม่ล็อกกูเคลียร์แล้วกูเคลียร์แล้ว
สวยสวยสวยอุดเลยพี่อุดเลยอุดเลย
ได้
ผมแตกไอ้ไม่เก็บปืนผมร้อน ว่าง
เหี้ยไม่อยู่นี่เลยสัตว์
ตายยังมันตายยัง
โดนดูด
กูยิงไงไว้ไอ้โดน
แต่แล้วเลยเราเล่นฝั่งนี้
ไม่มีไม้ว่ะไอ้เหี้ย
ยิงได้นะกูยิงมันทิ้งกัน
ยิงก็ได้ยิงก็ได้ยิง
เตียงมาก่อนเดี๋ยวเตียงอยู่ไหนวะ
มองไม่เห็นนะ มียาป่ะขอยาหน่อย
วินหาไม้พี่เอ้ยเจอแล้วพี่เจอแล้ว
พี่อาหารเอาไปปั๊มหมดนะ
แล้วบอล
นี่
พี่ทำแล้วพี่ทำบิวล็อกพี่โคพี่โคพี่ดีที่สุด
ไปดีห้องเปิดว่ะ ลงมาห้องนี้เปิดห้องนี้เปิดเนี่ย
ไหน
เออสวยพี่
ได้ห้องเตียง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 
สวยสวยทุบเลยทุบเลยพี่เข้าไปเลย
โอ้มี่โอ้ my god โอ้ my god
เสร็จยัง
จะเสร็จแล้วพี่ยังเพิ่งเริ่มเลยพี่เพิ่งเริ่มเลย
ชนะแล้ว
ชนะพี่ชนะชนะ
แชร์เตียงแชร์เตียง
ไม่มีผ้าเลยพี่รอก่อน
มาละ
เห็นแค่เฮ้ย เตียงของฝั่งนี้ว่า
งานพังแล้วเตียงมันพังแล้ว
เหลือฝั่งเนี้ย
โอ้อัปเดต12 กิกเลย
พี่มีลูกบ้องเหลือ
เหลือ3 ลูกเหลือ3 ลูก
สี่ลูกไหมมายิงไอ้นี่หน่อยพี่
ตรงไหนตรงไหน
ไอ้มันเพิ่งอัปเดตวันนี้เหรอ
ตรงไหนโลตรงไหนตรงไหน
ไอ้ที่นี่มันมีลูกบ้องไหมพี่
เออได้เตียงก็แชร์ตั้งไว้แล้วกันเดี๋ยวไปเกิด
ผมแชร์เดี๋ยวผมแชร์
ไหนไหนไหน
ยิง
โหลดไปกัน
มีกระสุนดำปะ
ไหนตรงไหนเนี่ยอยู่ไหนพี่ไม่เห็น
ข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
ขอพี่มีบันไดอ่ะ
ยิงให้โดนขนาด
เสียพี่ขอดูหน่อยเสียพี่ขอบูทหน่อยเสียตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ข้างหลัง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 เองข้างหลังเองเสียนี่อยู่นี่ พี่บูทหน่อยพี่บูทหน่อย
ไม่ยาให้กูดี
มาเล่นป้อมอีก
พอกระหลาดปะ
ตายตายตายหนึ่งตัวตัวใหม่
พอกระหลาดปะ
พอ
พอกระหลาดด้วย
กระดาษเนี่ยเหรอ
เออกระหลาดด้วย
กูตัดไม้มาผมทำกล่องให้
โอ้เก็บก่อน
กินแม่ง
มันไม่ยิงผมมันไม่ยิงผมผมรอดทุกรอบ
อันนี้เราติวใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
ปิดป้อมปืนยัง
อ่ะไปยกปืนมาแล้วบ้านมันอ่ะ
เออพี่กดบิวได้มากมายกแปดหน่อย
ใครกับพอมาวะ
ได้ดับ
แค่พอวะ
ไม่รู้ลงมาลงหมด
มันนั่นแหละ
ไหน
เลย เกี่ยวแต่เดียว
พี่อีกมายกพวกปืนเอ้ยยกแปดหน่อยพี่
ตรงไหนไหนอยู่ไหนอ่ะพี่ไม่เห็นเองไหน
ไม่ใครเอ็มนั่นเสร็จวะ
มีอะไรบ้าง
มาโดนนี่มันเผาว่ามันอยู่ข้างบนไหมเสียเอ้ยมัน
กูใครอ่ะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไหนไอ้อยู่ไหนไอ้อยู่ไหนเนี่ยข้างล่างเหรอ ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
ให้พี่ยกเลยพี่ยกเลยให้พี่ยกเลยให้พี่ยกเลย
ยกแบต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 
นี่แบต
ยกให้หมดเลยพี่ยกแบตยกให้หมดเลย
มียานะแบตอ่ะ
ไหนอะไรเหลือ18ไอ้ลุง
ไอ้ยาเนี่ยนี่เอายาไปดิ
เอ้ยไปขอยามาเดี๋ยวยาป่ะ
พี่ขนาดเนี้ย
ไหน
เหลือ18เนี่ยเห็นปะ
ได้
เอาเลยจับเลย
ไหนวะอันนี้เหรอที่ยืนอยู่ใช่ปะ
ใช่ขนาด
ลงไปข้างยิง
ถอยเออ
มันน่าจะมีเตียงไงเพราะว่ามัน
เฮ้ยมันมีรูอยู่นะมันมีรูอยู่ตรงนี้ข้างๆมันเห็นปะ
ขอทางหน่อยพี่ขอทางหน่อย
ไม่ใช่มันแตกแล้วเหรอ
ถอยดิ
เนี่ยมัน
เออมีรูอยู่
อ๋อเคลียร์
คนของกลับมาเลยนะพี่
คนเลยขนของเลยของเลยของเลย ในบ้านเลยนะ
ไหนนะอยู่ไหน
โอเคก็เคลียร์ครับทุกคนขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่แชร์ทุกคอมเมนต์แล้วก็ทุก donate เอ้ยไม่ใช่อันนี้พูดปิดคลิปก่อนนะขอบคุณ ทุกท่านที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเค bye ไว้เจอกันนะครับใน Raid from live ครั้งหน้านะผมขอบคุณมากครับผม
ขอแม่บ้องหน่อย